สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ <coughs> ผมก็จะเอาสูตรสี่ตัวนี้มาให้ลุ้นมาให้ชมมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ <coughs> สูตรนี้ก็เข้ามาแบบยาวนานนะครับ สูตรสี่ตัวนี้นะครับนะครับ เข้ามาแบบ ประมาณ ประมาณยี่สิบงวดได้นะครับเห็นไหมครับ ก็มีหลุดบ้างนะครับ เป็นบางงวดนะครับ ครับเป็นบางงวดนะครับหลุดนะครับ ก็ยี่สิบเอ็ดงวดนะครับ แล้วก็ผมก็จะมา ต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ผมก็จะมา เริ่มเอา สี่ตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับเห็นไหมครับก็ออกที่ศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ ถัดมาก็มาตัวนี้นะครับแล้วก็มาตัวนี้นะครับแล้วก็มาชุดนี้นะครับออกหกหนึ่งครับแล้วก็มาชุดนี้นะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาก็ได้หกหนึ่งสองสามนะครับก็มาเข้าอยู่ที่เลขหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ ลองทั้งหมดทั้งมวลสถิติเขาก็เข้ามา <coughs> ยี่สิบสองงวดนะครับยี่สิบสองงวดก็หลุดไป สองงวดนะครับยี่สิบสองงวดหลุดไปสองงวดนะครับนะครับ หลุดงวดนี้นะครับที่ผลออกห้าเก้าแล้วก็มาหลุด อยู่ผลลัพธ์ที่ออกอยู่ที่สองหนึ่งนะครับ <coughs> แล้วงวดที่ผ่านมาก็ได้หกหนึ่งสองสามนะครับก็ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้าหนึ่งก็ ก็ผ่านนะครับ แล้วงวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับมาดูสถิติเขาครับงวดแรกนะครับ <coughs> ขอโทษครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นหวัดนะครับ ลมหนาวมานะครับ อากาศหนาวนะครับช่วงนี้นะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็เรามาดูครับงวดแรกก็ได้เจ็ดสองสามสี่นะครับผลก็ออกอยู่ที่สี่สามเป็นงวดแรกนะครับและถัดมาก็ได้ศูนย์ห้าหกเจ็ดนะครับผลก็ออกอยู่ที่เจ็ดเก้าก็เลขเจ็ดก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ถัดมาก็ได้เจ็ดสองสามผลก็ออกอยู่ที่เจ็ดแปดนะครับ ในงวดนี้นะครับ ไม่รู้เห็นชัดกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวผม มาปรับแต่งให้มันเห็นชัดกันหน่อยนะครับ <coughs> ก็ออกเจ็ดแปดนะครับถัดมาได้ห้าศูนย์หนึ่งสองนะครับผลก็ออกอยู่ที่เก้าศูนย์นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลขศูนย์นะครับถัดมาได้สามแปดเก้าศูนย์ผลก็ออกเจ็ดเก้านะครับก็เลขเก้าก็มาอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ถัดมาได้หนึ่งหกเจ็ดแปดผลก็ออกที่หนึ่งเจ็ดนะครับ <coughs> ถัดมาก็ได้สามแปดเก้าศูนย์ ผลก็ออกอยู่ที่หกศูนย์เลขศูนย์ก็มาเข้านะครับ ถัดมาก็ได้สี่เก้าศูนย์หนึ่งผลก็ออกอยู่ที่สี่สองนะครับเลขสี่ก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับภายในวันนี้นะครับ ถัดมาก็ได้สามแปดเก้าศูนย์ผลก็ออกอยู่ที่สามหนึ่งนะครับเลขสามก็มาเข้านะครับ ถัดมาก็ได้สองเจ็ดแปดเก้าผลก็ออกอยู่ที่แปดเก้านะครับวันนี้มาสองตัวนะครับถัดมาก็ได้สี่เก้าศูนย์หนึ่งผลก็ออกอยู่ที่สองหนึ่งนะครับเลขหนึ่งก็มาติดนะครับถัดมาก็ได้เก้าสี่ห้าหกนะครับผลก็ออกสี่หกงวดนี้มาสองตัวเลยนะครับถัดมาได้สองเจ็ดแปดเก้านะครับผลก็ออกที่สองแปดนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วงวดนี้ก็ได้เก้า สี่ ห้า หก นะครับผลก็ออกอยู่ที่เก้า สี่วันนี้มาสองตัวนะครับท่านผู้ชม <coughs> ถัดมาก็ได้สาม แปด เก้า ศูนย์ ผลก็ออกอยู่ที่สาม เจ็ดนะครับเลขสามก็มาเข้านะครับถัดมาก็ได้หก หนึ่ง สอง สามผลก็ออกที่ห้า เก้านะครับงวดนี้หลุดนะครับท่านผู้ชมตามสูตรนะครับ ไม่มีเลขห้าและก็ไม่มีเลขเก้าก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ตามถัดมานะครับ ก็ได้ศูนย์ ห้า หก เจ็ดผลก็ออกอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นะครับงวดนี้นะครับ ถัดมาก็ได้แปด สาม สี่ ห้าผลก็ออกอยู่ที่สาม สองนะครับเลขสามก็มาเข้านะครับ ถัดมาได้สาม แปด เก้า ศูนย์ผลก็ออกอยู่ที่สาม แปดงวดนี้มาสองตัวเลยนะครับ ถัดมาก็ได้ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ดนะครับผลก็ออกอยู่ที่หก หนึ่งนะครับเลขหกก็มาเข้า <coughs> อยู่ที่หลักสิบนะครับ ถัดมานะครับถัดมาได้แปด สาม สี่ ห้าผลก็ออกอยู่ที่สอง หนึ่งงวดนี้หลุดนะครับท่านผู้ชม งวดนี้หลุดแล้วก็ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับแผ่นใหม่ให้นะครับเห็นไหมครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็ได้หก หนึ่ง สอง สามนะครับได้หก หนึ่ง สอง สามก็ มาเข้าอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้แล้วนะครับ กระดาษแผ่นนี้เต็มแล้วนะครับนะครับเด่นล่างสี่ตัวนะครับ นะครับเด่นล่างสี่ตัวนะครับ ก็มาใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับงวดงวดที่ผ่านมาก็ <coughs> ได้อยู่ที่หก หนึ่ง สอง สามนะครับก็ผลก็ออกที่ห้า หนึ่งใช่ไหมครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ มาวางไว้ ใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้นะครับวันนี้งวดนี้จะได้ตัวไหนกันล่ะครับงวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ผมใช้ตำแหน่งในมาคิดคำนวณให้นะครับ จะใช้ตำแหน่งในมาคิดคำนวณให้มา ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่สี่ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม สี่ตัวนี้ยังไงก็มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ <coughs> ยังไงก็มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับงวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ <coughs> ก็ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ให้นะครับ <coughs> มาผมจะมาวางไว้ให้เลยนะครับก็ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับเจ็ด สามแล้วก็ศูนย์ แล้วก็สอง ศูนย์แล้วก็เก้านะครับ <coughs> ผมก็ใช้รางวัลตัวนี้นะครับท่านผู้ชม วันที่หนึ่งก็เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้านะครับก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่ง หน้าครั้งที่หนึ่งก็สี่ สี่ หกนะครับ <coughs> สี่ สี่แล้วก็หกนะครับ <coughs> ใช้ตำแหน่งนี้ครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็บวกกันสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ครับบวกกันได้เท่าไหร่ก็เป็นตัวเด่นเลยนะครับ ถ้าได้เลขสองตัวก็ใช้หลักหน่วยมาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ <coughs> นี่ก็ได้สาม สี่ สิบสองนะครับสาม สี่ สิบสอง ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขสองนะครับ สองบวกห้าคงที่ท่านผู้ชม สองบวกห้าก็ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดแล้วก็แปดให้เดินหน้านะครับเพิ่มทีละแต้มนะครับ สอง เจ็ด แปด เก้านะครับ วันนี้ก็ได้เด่นสี่ตัวนี้นะครับ <coughs> ได้สอง เจ็ด แปด เก้านะครับสอง เจ็ด แปด เก้านะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ได้สอง เจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้านะครับ ขาดสี่ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ ยังไงก็มีตัวใดตัวหนึ่งมานะครับสี่ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ยังไงก็มีตัวใดตัวหนึ่งมาระหว่างสอง เจ็ด แปด เก้านะครับ บางงวดก็อาจจะมาสองตัวก็ได้นะครับบางงวดก็มาสองตัวก็ได้นะครับ ก็ลองประกบดูนะครับก็ได้แค่ สี่ชุดนะครับสอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าแล้วก็ ก็ได้แค่สามชุดนะครับ <coughs> ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับขอโทษนะครับ เห็นไหมครับเด่นก็ได้สอง เจ็ด แปด เก้านะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ นะครับ ได้เด่นนะครับก็มีแค่สี่ตัวนะครับ ขาดสี่ตัวนี้จะไม่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับเผื่อท่านมี ตัวเด่นของท่านนะครับลองมาประกบดูนะครับ ลองมาประกบดูสี่ตัวนี้นะครับลอง เอามาประกบสี่ตัวนี้ดูนะครับสี่ตัวนี้ขาดสี่ตัวนี้ไม่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ ก็ ท่านไหนชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนได้กดแชร์ออกไปก็ขอให้ถูกรางวัลนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านไหนกดติดตามก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ได้เด่นกันแล้วนะครับเด่นสอง เจ็ด แปด เก้านะครับ สอง เจ็ด แปด เก้านะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับสอง เจ็ด แปด เก้านะครับ ลากันไปก่อนนะครับ